สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้พามาพบตลาดนัดเดอะมอลล์บางแคชั้นล่างนะครับ เอา มาดูกันเลยทุกคนไปเข้าไปดูกัน ว่ามีอะไรขายบ้างนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปูแกะนะครับ ปูแกะ ราคาก็ ไม่เบาเหมือนกันครับ พอได้ ตามในร้านถั่ว นะครับ ร้านถั่วมาต่อกับร้านห่อหมกนะครับทุกคน ห่อหมก แล้วก็หมูต่างๆหมูทอดต่างๆโอ้โหน่ากินมากเลยครับทุกคน สุดยอดสุดยอด น่ากินทุกอัน ต่อได้ร้านหมูยอไม่ผสมแป้งนะครับทุกคนโอ้โหน่ากินมากเลยคน สุดยอดเลยครับ มาต่อกันเลยร้านขนมจีนโอ้โหสุดยอดเลยครับทุกคน ตลาดนัดเดอะมอลล์บางแค ขนมไทย ต่อร้านแคบหมู น้ำพริกหนุ่มนะครับทุกคน นี่นะครับแคบหมูน้ำพริกหนุ่มอาหารทางเหนือครับมีไส้กรอกไส้อั่ว นี่ครับขนมทานเล่น สารพัดเลยทุกคน โอ้โหขนมไทยทุกคนสวยงามมากเลยครับ น่ากินมากเลยโอ้โหตลาดนัดเดอะมอลล์บางแค จบด้วยร้านข้าวหลามนะครับโอ้โหหนองมนครับทุกคน สุดยอดเลยครับ มาต่อด้วยเมี่ยงร้านเมี่ยง โอ้โหทุกคน ก็มาเจอกันเท่านี้กันนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนโอ้โหน่ากินทุก เจ้าเลยนะครับสวัสดีครับ